สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูต้นนะครับ จะมาในเรื่อง การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้น เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ใช้เทคโนโลยีนะครับในการสร้างจัดเก็บแล้วก็เลือกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ได้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีเช่นเล่นเกม คุยกับเพื่อนอทำรายงานนะครับ ซื้อของขายของนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยจะอยู่ รอบๆตัวเราเลยนะครับ ออย่างเช่น มือถือแท็บเล็ตหม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า ตู้ เอ ที เอ็ม และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ อุปกรณ์สามารถโปรแกรมสั่งงานได้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมารู้จักกับประวัติของคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับคือเครื่องคำนวณนะครับอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ทำหน้าที่เหมือนสมองกลนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งที่ง่ายแล้วก็ ซับซ้อนนะครับ ทำตามคำสั่งของโปรแกรมนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับที่เราใช้งานกันทุกวันนี้นะครับ เป็นผลมาจากการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือในการคำนวณนะครับ ซึ่งมีวิวัฒนาการเนี่ยมานานแล้วนะครับ ยุคแรกของคนเราเนี่ยนะครับ ใช้นิ้วมือนะครับ นิ้วเท้าเนี่ยในการคำนวณนะครับ ถัดมาก็ใช้หินนะครับ ลูกหินนะครับ มาเรียงกันร้อยกันนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับ ก็เกิดลูกคิดขึ้นนะครับ เมื่อ สองพัน ถึง สามพัน ปีที่แล้วนะครับ โดยประเทศจีนเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับสำหรับนะครับผู้บุกเบิกสร้างคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือชาลส์ แบบเบจนะครับ เขาถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนแรกนะครับที่มีแนวคิดสร้างเครื่องคำนวณขึ้นมานะครับเครื่องคำนวณที่เขาคิดเนี่ยสามารถสร้างโปรแกรมแล้วก็สั่งให้ทำงานได้นะครับ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับส่วนประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันนะครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิตก่อนที่จะได้เห็นเครื่องในจินตนาการของเขาเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านะครับเครื่องจักรจากแนวคิดของเขาเนี่ยเขาสามารถทำงานได้จริงนะครับ แล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อโลกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถัดมานะครับมาดูขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามนะครับ ก็จะมีลักษณะการทำงานนะครับของส่วนต่างๆ มีความสัมพันธ์กันเป็นกระบวนการนะครับ มีองค์ประกอบพื้นฐานนะครับ ก็คือ input process แล้วก็ output นะครับนักเรียนดูได้ดังภาพนะครับ input คืออะไรนะครับ input ก็คือรับข้อมูลนะครับ process คืออะไรนะครับ process ก็คือ หน่วยประมวลผลนะครับ output ก็คือการแสดงผลนะครับถ้าเปรียบเหมือนร่างกายเราเนี่ยนะครับ input นะครับ การรับข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะมีหู ตา จมูก ลิ้นนะครับ อันนี้พวกนี้รับข้อมูลได้ดีนะครับ แล้วก็จดจำข้อมูล แล้วก็นำไปคิดนะครับ แล้วก็ประมวลผลนะครับ สามารถแสดงผลออกมาโดยการเขียนหรือพูดออกมาได้นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็พิมพ์เพื่อรับข้อมูลนะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ นำมาเก็บไว้ใน ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ประมวลผลนะครับ แล้วก็สามารถแสดงผลด้วยการสั่งให้ปริ้นออกมาได้จากเครื่องปริ้นนะครับ สไลด์ต่อมานะครับ มาดูนะครับ computer system นะครับ หรือระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ มาดูว่าตัวไหนเป็น input นะครับ process และก็ output นะครับ นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ input มานะครับนำเข้าข้อมูลนะครับ คือคีย์บอร์ดนะครับนำเข้าข้อมูลได้นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยก็จะพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่คอมพิวเตอร์ได้นะครับ เมาส์นะครับก็ เอาไว้คอย สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้นะครับ ส่วนสแกนเนอร์เนี่ยนะครับก็สามารถสแกนกระดาษนะครับ หรือสแกน สิ่งของนะครับ เพื่อ เข้าไปนะครับในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ในรูปแบบของรูปภาพนะครับ ทำงานเหมือนกล้องนะครับ ส่วนเว็บแคมเนี่ยนะครับ สามารถถ่ายภาพ แล้วก็นำเข้าวิดีโอได้นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูการ processing นะครับ หรือการประมวลผลนะครับ ประมวลผลในเครื่องคอมพิวเตอร์นี้นะครับ จะมี RAM นะครับ hard disk นะครับ ซี พี ยู นะครับ เป็นตัวประมวลผลอยู่อยู่ภายในนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นนะครับตัวเก็บข้อมูลนะครับ ยู เอส บี drive นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น optical drive นะครับ เก็บข้อมูลนะครับผ่านดิสได้นะครับ มาดูสีแดงนี่นะครับ มี monitor speaker printer นะครับ monitor นี่ก็แสดงภาพออกมานะครับ ส่วน speaker เนี่ยก็แสดงเสียงออกมานะครับ ส่วน printer นะครับก็จะแสดงผลนะครับ เป็นรูปแบบของกระดาษออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ออกมานะครับ ปริ้นรูปภาพ ปริ้นข้อความได้นะครับ ส่วนหูฟังตัวนี้นะครับ สีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น input แล้วก็ output ได้นะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมี ไมค์แล้วก็ หูฟังนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยเป็น input แล้วก็ output นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนักเรียนนะครับระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ก็ทำงานนะครับ นำเข้าข้อมูลประมวลผลนะครับ แล้วก็แสดงผลออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้การทำงานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ